เอาละครับคุณผู้ชมก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่รายการเกมอย่างว่า EP ที่ 4.2 กันแล้วเนาะก็นะครับจุด2ก็อย่างที่บอกครับว่าผมเนี่ยได้ทำคลิปอัปเดตครั้งนี้เป็นครั้งที่ 2 ละนะครับก็สำหรับคนที่อยากจะรู้ว่าเกมนี้มันเป็นแนวไหนเนี่ยผมจะพูดให้ฟังใน EP นี้เลยเนาะเพราะว่าในส่วนของ EP ที่ 4 เนี่ยผมทำช่วงคลิปในตั้งแต่ EP ที่ 1 จนถึง EP ที่ 10 มั้งที่ผมเคยทำนะครับซึ่งผมตอนนั้นแบบมันยังใหม่กับประสบการณ์เนาะเลยอาจจะพูดแบบอาจจะรีวิวแบบไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ ก็เดี๋ยว <laughs> อันนี้ผมจะมารีวิวให้ฟังใหม่เนาะแต่อาจจะไม่ได้รีวิวเชิงลึกนะครับ แต่ผมจะพูดแบบคันแบบรวมๆเนาะโดยที่จะไม่พูดถึงเรื่องคะแนนนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยตัวเกมของ E อ่ะ ไม่ใช่ E ดิโอ้อะไรวะเนี่ยในส่วนของตัวเกมของเวอร์ชันนี้เนี่ยผมพูดเลยว่าอัปเดตอะไรมาเยอะมากๆนะครับ ซึ่งหลายๆคนที่เคยเล่นก่อนมาก่อนแล้วเนี่ยก็น่าจะติดค้างๆแบบเขาเรียกว่าอะไรมันมีตัวละครหนึ่งนะที่เราชอบมากๆเลยนะครับ ซึ่งผมก็ชอบเหมือนกันนะครับ <laughs> แต่ว่าเรียกได้ว่าในส่วนของเกมเนี่ยมันมีคำตอบที่หลากหลายนะครับ เกมจบไม่เหมือนกัน คือแบบเกมเนี่ยจบได้ประมาณ 4-5 แบบนะครับ ในส่วนของเกมนี้นะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอยู่ที่คำตอบตอนที่เราเลือกคำตอบของเกมเนาะอันนี้ถ้าเราเลือกคำตอบแบบนั้นแบบนี้ไปมันก็จะจบไปอีกแบบหนึ่งครับ อันนี้อยู่ที่คำตอบของพวกเรานะครับ ซึ่งเกมในวันนี้ก็ชื่อว่าเกม Summer of Love นะครับ ก็เป็นเกมที่เป็น NTR นะครับ อันนี้ผมไม่ชัวร์ว่าหลายๆคนจะรู้จักหรือเปล่านะครับ NTR คืออะไรอันนี้ทุกคนต้องไปดูไป search Google เราก็ได้นะครับ NTR คืออะไร เพราะว่าถ้าทุกคนรู้เรื่องแล้วว่าNTR มันคือแบบนี้แบบนี้นะเนี่ยทุกคนจะเล่นแล้วจะรู้เลยว่าเนื้อเรื่องมันจะแนวนี้จริงๆนะครับ ก็คือ spoil นิดนึงว่าตัวเกมเนี่ยคือเราจะเป็นแนวแบบใช้ชีวิตกับแฟนเราคนหนึ่งก็คือมีตัวเราแล้วก็มีแฟนเราถูกไหมแต่ทีเนี้ย คือแบบ ผมพูดเลยมีบางคนมันต้องมีบางคนแบบเป็นแบบผมอะไรคือเจ็บใจมากเลยเล่นเกมนี้แล้วเจ็บใจ คือแบบถ้าเราเห็นแก่ตัวมากๆเลยเราจะเจ็บใจนะฮะ <laughs> แต่ไม่รู้นะบางคนชอบแบบนี้ก็ได้ <laughs> อันนี้ผมไม่รู้จริงๆ ก็คือเกมนี้มันเป็น NTR ก็อย่างที่บอกเลยครับ คือว่าในส่วนของเกมนี้มันจะมีการแย่งแฟนใครก็ได้ คนอื่นแย่งแฟนเราไปอะไรอย่างเงี้ย นะครับ หรืออะไรอะไรต่างๆเยอะแยะนะ อันนี้ทุกคนไปดู <laughs> ทุกคนลองไปเล่นดูนะครับ ซึ่งเราสามารถเจ็บใจกับเกมนี้ได้เลยนะ เพราะว่าผมเล่นแล้วผมเป็นคนที่อินกับเกมพวกนี้นะครับ คือมัน ถ้าเราเล่นแล้วอินในเรื่องมันจะสนุกกว่านะให้ทุกคนลองอ่านในเรื่องดูด้วยนะ แล้วก็ในส่วนของผู้หญิงคนหนึ่งที่หลายๆคนยังไม่เจอฉากนั้นนะครับ ผมพูดเลยว่า มีนะ แล้วทุกคนต้องไปลองไปเลือกคำตอบกันเอาเองนะครับ คือในส่วน EP เนี้ยในส่วนเวอร์ชันนี้มีแน่นอนนะครับ ที่จริงเวอร์ชันที่แล้วก็มีนะ <laughs> นะครับ แต่ว่าเวอร์ชันนี้ก็มีเพิ่มมาอีกนะครับ ที่จริงมันก็มีเพิ่มมาหลากหลายตัวละครเลยนะครับ คือแบบ ด้วยที่ว่าเราเนี่ย เราเป็นแบบเป็นเราใช่ไหมแล้วก็มีแฟนเราอะไรเงี้ย แล้วแฟนเราก็จะต้องมีเพื่อนของเพื่อนแฟนอะไรเงี้ยนะครับ มัน เราเนี่ยแม่งหลากหลายมากเรานี่เละเทะหมดเลยอันนี้ผมจะไม่พูดตรงๆนะเข้าใจไหม ทุกคนต้องเข้าใจว่าเกมอย่างว่ามันเป็นอย่างว่านั่นแหละนะครับที่เละเทะที่ผมพูดถึงเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่ามัน สนุกและตื่นเต้นดีนะแล้วก็เกมเขาทำออกมาดีด้วยแล้วตัวละครน่ารักด้วยนะครับซึ่งเราจะได้เจอกับฉากอย่างว่ากับทุกตัวละครเลยอันนี้ทุกคนลองไปดูนะซึ่งแล้วก็เตือนไว้นิดนึงว่าการที่เราจะเขาเรียกว่าอะไร ถ้าเราอยากจะดูฉากนั้นๆเนี่ยให้เรากด save กันไว้ก่อนนะเพราะว่าตัวเกมนี้ไม่มี ระบบของแกลเลอรี่นะครับหรือระบบที่เขาเรียกว่าการดูย้อนหลังนะครับซึ่งเราไม่สามารถที่ดูย้อนหลังได้ในส่วนฉากที่ถูกปลดล็อกไปแล้วเพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยเวลาเจอฉากที่ชอบเนี่ยก็ให้กดกลับกลับกลับมาก่อนแล้วก็กด save เก็บไว้ก่อนนะครับเพื่อที่ได้อยากจะดูฉากแบบนั้นอันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะก็บอกไว้ก่อนนะครับแล้วก็อีกทางเลือกหนึ่งก็คือว่าคำตอบหนึ่งมันสามารถไปได้หลายทาง นะครับเช่นแบบว่าสมมุติว่า choice วันนั้นสมมติคำถามนั้นเราตอบได้3คำตอบสมมตินะสมมติว่าใครแล้วแต่ที่ถามเราในเกมอ่ะแล้วเราตอบได้3คำตอบ แต่ละคำตอบอาจจะไปเจอฉากอย่างว่ากับแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราเลือกได้คำตอบเดียวไงคิดภาพออกไหมแล้วทีเนี้ยพอเราเลือกคำตอบนั้นไปเนี่ยก็เราจะเจอฉากกับผู้หญิงคนนั้นแค่คนเดียวแล้วคนที่เราไม่ได้เลือกคำตอบคือเราจะไม่เจอเพราะฉะนั้นแนะนำให้ทุกคนเนี่ยพยายามเลือกกลับมาแล้วก็ save นะครับแล้วก็บอกอีกเรื่องนึงคือคำตอบเนี่ยมันเล่นยากตรงนี้นิดนึงคือบางทีเราเลือกคำตอบไว้ตั้งแต่ตอนเนี้ยแต่เราเล่นไปตั้งไกลแล้ว ไอคำตอบที่เราเพิ่ง เอายังไง <laughs> ยกตัวอย่างไงดีวะคือเราเริ่มเกมมาใช่ไหมเราเริ่มเกมมาอันนี้สมมุตินะ เราเริ่มเกมมาสักพักหนึ่งแล้วเราเลือกคำตอบนี้ไว้ แล้วทีเนี้ยมันมีผลไปกับท้ายๆเกมนู่นน่ะอะไรอย่างเงี้ยมันมีผลไปตอนช่วงท้ายๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือแบบมันค่อนข้างที่สำคัญบางคำตอบเพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยลองเลือกให้ดีนะแล้วก็กลับวนเล่นซ้ำๆเลือกหลายๆคำตอบดูอะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับก็ได้เหมือนกันนะก็น่าจะประมาณนี้นะผมจะไม่พูดอะไรเยอะนะเดี๋ยวมันคลิปมันจะยาวนะครับก็เป็นเกมที่แบบว่าสนุกมากๆแล้วก็ตัวละครน่ารักแล้วก็เป็น NTR อย่างที่ผมบอกไปนะก็ลองไปเล่นกันดูแล้วกันนะครับก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะลาไปก่อนเดี๋ยวเราไปเจอใน EP หน้าก็ขอให้สนุกแล้วก็ enjoy ครับ